สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโมโนเจาะข่าวเด็ดสังคมอยากรู้ดูข่าวโมโนกับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้พบกัน 13:40 น.หน้าจอ MONO29 หมายเลข29ครับรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ของเราตอนนี้ก็ติดตามกันได้นะครับไลฟ์กันสดๆคู่ขนานกันไปวันนี้พิเศษครับมีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกันที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะครับความเคลื่อนไหวทางการเมืองคอการเมืองจับตาความเคลื่อนไหวในช่วงเวลานี้อยู่2เรื่องใหญ่ๆครับ เรื่องที่1ความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณครับ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะการเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เรียกว่าแทบจะเดินสายต่อเนื่องนะครับวันนี้เห็นว่าบรรยากาศที่เชียงใหม่ก็ยังคงคึกคักนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่คอการเมืองก็ติดตามอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของการยื่นยุบพรรคก้าวไกลวันนี้จะพูดคุยกัน2ประเด็นนี้นะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านขอต้อนรับท่านแรกคุณจตุพรพรหมพันธ์กับวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และอีกหนึ่งท่านนะครับขอต้อนรับท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหความเคลื่อนไหวตอนนี้จะบอกว่าร้อนแรงไหมเนี่ย คุณจตุพรมองยังไงฮะมีความเคลื่อนไหวช่วงนี้2วันติดๆกับบรรยากาศที่เชียงใหม่ อย่างวันนี้เองเนี่ยตอนเช้าไปที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ครับ
สายหน่อยลงมาที่กาดหลวง
ครับ
ที่ตลาดวโรรสช่วงสายเนี่ยดูตามสื่อต่างๆบอกตลาดแตกเลยครับ
คือความเป็นจริงนั้นเนี่ย ถ้าคนที่ผ่านเรื่องราวตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทย
ครับ
หรือแม้แต่ก็ตั้งแต่นายกทักษิณยังอยู่ประเทศไทยก่อนถูกยึดอำนาจ
ครับ
นี่เป็นจุดที่ดูเสมือนหนึ่งว่าจะมีคน แต่น้อยกว่าสิ่งที่ควรจะเป็น อารมณ์ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม ความเป็นจริงถ้าไม่มีเรื่องอภิสิทธิชน ไม่มีเรื่องย้ายขั้วสลับข้างป่านนี้เต็มทั้งเมืองละ เพราะการที่ประชาชนเขาเฝ้ารอ นายกรัฐมนตรีที่ถูกยึดอำนาจความจริงเป็นความยิ่งใหญ่ เส้นใต้ที่เป็นเส้นใหญ่19กันยายนปี49เนี่ย มันถูกมาลบเมื่อวันที่22สิงหาคมปี 2566เพราะฉะนั้นถ้าคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับแบบผมเนี่ยผมเห็นทุกบรรยากาศมาแล้ว
ครับ
แต่ว่ามองไปเนี่ยนะครับแม้กระทั่งประชาชน พี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ยมองไปแล้วน่าใจหาย ความเป็นจริงต้องพรึบพรับกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองเฉพาะจุดดูเสมือนว่ามีคนแต่ว่า ถ้าเทียบในสายตาที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย
ครับ
น้อยนิดมากนะครับความจริงควรจะมากกว่านี้
ครับ
นะครับเป็นความน่าใจหายกันเสียด้วยซ้ำถ้าคนผ่านในทางการเมือง
ครับนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นผลมาจากสิ่งที่คุณจตุพรพูดอยู่บ่อยครั้งคือดีลที่มันเกิดขึ้น
เรื่องดิวเนี่ยมันนำไปสู่วิกฤตศรัทธา
ครับ
วิกฤตศรัทธานี่มันสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ของประชาชน
ครับ
ความเป็นจริงนักการเมืองขนคนได้ทุกคน แต่ว่าที่มาเองโดยปรากฏการตามความรู้สึกเนี่ยมันจะได้สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงคนที่ห่างบ้านเมืองมาถึง17 ปี และก็ได้กลับบ้านที่ณบ้านเกิดมันควรที่จะมืดฟ้ามัวดิน บรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่มีเรื่องการดิวนะครับไม่มีเรื่องการย้ายขั้วสลับข้าง
ครับ
และจุดยืนประชาธิปไตยที่ชัดเจน
ครับ
นะครับซึ่งก็มันสะสมมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะครับและพอหลังเลือกตั้งเนี่ยมันยิ่งหนักกว่าเดิมพอปรากฏเรื่องอภิสิทธิ์ชนวันนี้เนี่ยนะครับวิกฤตศรัทธามันแรงมากยังมีศรัทธาอยู่ยังมีคนรักอยู่
ครับ
แต่ว่ามันหายไปมาก
ไม่เหมือนเดิม
ก ว่าที่อยู่
ไม่เหมือนเดิมไม่เท่าเดิมแล้วก็มองว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
นะครับถ้าเห็นครั้งแรกคนอาจจะนั้นแต่ผมนี่เห็นมานานนะครับเพราะฉะนั้นประเมินได้ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เป็นความน่าใจหาย
ครับ
ว่าศรัทธาที่เสียไปยากที่จะกอบกู้คืนมา
ครับอาจารย์พิชัยล่ะฮะมองยังไงกับสถานการณ์ที่เห็นชาวบ้านเห็นผู้คนไปต้อนรับคุณทักษิณตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ ยังไม่ต้องว่ากันว่า เบื้องลึกเบื้องหลังมันมีอะไรเกิดขึ้นเอาบรรยากาศคร่าวๆที่เราเห็นก่อนอาจารย์มองยังไง
ก็คงไม่ต่างจากคุณจตุพรเท่าไหร่นะครับคืออันที่จริงเนี่ยบารมีของคุณทักษิณในช่วง
ครับ
17 ปีนี้เนี่ยก็ถดถอยลงไปเยอะนะ ปรากฏการณ์ที่ถดถอยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือผลการเลือกตั้งนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าในช่วงการเลือกตั้งนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็พยายามช่วยพรรคเพื่อไทย จากต่างประเทศ ในรูปแบบของการพูดสนับสนุนออกรายการอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มาเป็นลำดับสอง
ครับ
นั่นหมายความว่าคนจำนวนมากที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า ในช่วงการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยยังมีอยู่แต่ว่าก็ลดลงเยอะ ทีนี้เนี่ยมันก็ยิ่งลดลง มาก ในช่วงของการตัดสินใจ ที่ไปร่วมกับกลุ่มเครือข่ายอำนาจเก่า
ครับ
10 ล้านคนที่เลือกเพื่อไทย ทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็สสเขตเนี่ยก็ประมาณนี้
ครับ
ใน10 ล้านคนเนี่ยแน่นอนว่ามีทั้งประชาชนที่มาจากการสนับสนุนความชอบส่วนบุคคล จากสนับสนุนสสในเขตบ้างนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามาจากการสนับสนุนจุดยืน ของพรรคเพื่อไทยตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย จุดยืนที่เป็นประชาธิปไตย แล้วก็ต่อสู้กับทางกลุ่มอำนาจเก่า
ครับ
นะครับ ก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งในสายตาผม เพราะฉะนั้นเนี่ย พอพลิกขั้วตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทย ไปสยบยอม แล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มอำนาจเก่าก็ทำให้คน เสื้อแดงจำนวนมากเนี่ยที่มีจิตใจสนับสนุนประชาธิปไตยและก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นตัวแทนทางความคิดของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เกิดอาการช็อกและก็ผิดหวังกันหมด ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งผลมันก็ปรากฏเป็นรูปธรรมจากการสำรวจโพลต่างๆที่ทำอย่างเป็นระบบของนิด้าโพลเนี่ยนะ ตั้งแต่ปลายปีแล้วล่ะแล้วก็ในช่วง เดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยก็จะสำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็คงจะเห็นภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทักษิณเอง ในฐานะที่เป็นผู้นำทางการเมืองก็เป็นธรรมดาที่คนจะไป พบปะ ก็มีนักข่าวบ้าง
ครับ
ข้าราชการบ้าง แล้วก็อาจจะมีชาวบ้านบางส่วนนะก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ ถ้าการในสายตาของคุณจตุพรประเมินก็น้อยอย่างลงอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าความเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนที่มีต่อตัวคุณทักษิณเองและก็พรรคเพื่อไทยเอง
ครับ
ก็ถดถอยลงไป อย่าง มากมาย
ครับทีนี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเรามองจากภายนอกเราเห็นความเคลื่อนไหวแต่ว่าทีนี้ภายใต้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรแอบแฝงไหมหลายคนตั้งคำถามว่าความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณในครั้งนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นหรือคาดการณ์ ว่านัยยะทางการเมืองหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมว่าเย็นนี้ที่ นายกที่เป็นทางการเนี่ย
คุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งตอนเช้าสื่อมวลชนไปถามนายกทักษิณแล้วว่า
ครับ
จะได้พบกันหรือไม่ นายกทักษิณก็จะได้พบกันที่บ้านคุณเยาวภา
ครับ
นะครับซึ่งก็อยู่ที่เชียงใหม่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญถัดจากนี้ไป มันจะเกิดปรากฏการณ์ก็คือว่าที่มีการตั้งให้มีการศึกษานะครับเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยคณะกรรมการดิจิตอลชุดใหญ่เนี่ยก็จะครบกำหนดในวันที่17ละ
ครับ อืม
ครบเดือนครม.สัญจรประชุม 18 19 จะเอาเรื่องนี้เข้าเลยหรือเปล่า
อืม
และนี่นะครับ และในการอภิปรายของวุฒิสภาในวันที่ 25 เนี่ยอยู่ดีๆวุฒิสภาก็เปล่งวาจาว่าขออยู่ถึงวันที่จะมีการ อภิปราย นั่นเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นการพูดลอยๆเพราะว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้นดูว่าเหมือนไม่มีอะไร
ครับ
แต่ว่ามันซ่อนนะครับเรื่องราวเพราะ รัฐบาลนี้เกิดขึ้นมาจากการดิวชนิดที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าทำตรงกันข้ามกับที่ประกาศไว้ทั้งหมด
อืม
100%
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในห้วงตอนปลายที่วุฒิสภาจะครบวาระ นะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามดิวนั้น อดีตนายกยิ่งลักษณ์ ถึงคิวจะต้องเดินทางกลับ
ครับ
แต่การกลับของนายกยิ่งลักษณ์นั้นผมก็ยังเชื่อว่ากลับในวันที่คุณเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
อืม
เขาเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่บริหารประเทศร่วม7 เดือนกว่าที่ไม่ได้ใช้งบประมาณ มีงบค้างท่องบเหลือจ่ายนะครับและก็งบประจำ นะครับงานแรกก็คือปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าที่เหลือของการเป็นเซลแมนเนี่ยขายของมา7 เดือนเนี่ย
อืม
ปิดการขายไม่ได้ทั้งงาน
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นประเทศนี้เป็นบริษัทเนี่ย นะครับให้เซลแมนคนหนึ่งไปทำหน้าที่ขายของเนี่ย7 เดือนไม่ได้ขายของสักชิ้นได้แต่ความสนใจน่าลงทุนความเป็นจริงนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องไปปิดการขาย
ครับ
ไม่ใช่เป็นคนไปเปิด
ไม่ใช่นำเสนอ
ไม่ใช่ถูกนายกรัฐมนตรีมันต้องไปถึงก็ลงนาม
ครับ
นะครับจับมือเรียบร้อย
อืม
นะครับแต่นี่ นะครับไปเปิดเองแล้วก็ปิดไม่ได้
นั่นหมายความว่า 6-7 เดือนแล้วต้องประเมินผลละ
คือหมายความว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้ใช้งบประมาณมันก็ผิดปกติอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในสภาก็รู้กันเนี่ยความเป็นจริงงบประมาณนี้เร่งแป๊บเดียวนะครับป่านนี้ได้ใช้แล้วเพราะว่าต้องเริ่มใช้วันที่1 ตุลา 66นะครับในปลายจะไปได้ใช้เดือนเมษายน
ครับ
ปัญหาว่าคุณเศรษฐาจะอยู่ได้ใช้ถึงวันนั้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามดีลเนี่ยนายกยิ่งลักษณ์ถ้าพลาดโอกาสนี้เนี่ย ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับนะถ้าสถานการณ์การเมืองมันพลิกไม่เหมือนเดิมเนี่ย
ครับ อืม
มันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นผมว่าอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับจิ๊กซอว์ที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องเงินดิจิตอลจะเข้าครม.วันไหน
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเข้าในการประชุมที่พะเยาครม.สัญจรเราคงจะเห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองหรือว่าหลังจากนั้นก็ต้องไปเจอการอภิปรายของวุฒิสภา
อืม
ซึ่งวุฒิสภาก็เตรียมทั้งเรื่องชั้น 14 เรื่อง
ครับ
3 EP ของคุณชูวิทย์นะครับเรื่องสะพานพระโขนงเรื่องตั้งผู้กำกับเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับและจะหนักด้วย
ครับ
นะครับถ้าเลยเถิดไปจากนั้นก็เจอสสฝ่ายค้านนะครับวันที่ 3-5 เมษายน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าให้ดูปรากฏการณ์ทางการเมืองหลังจากวันนี้ไป
ครับ
เราจะเห็นร่องรอยตามลำดับ
ครับ
ทุกอย่างไม่ใช่บังเอิญ
ครับแต่มันจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจนเร็วๆนี้ถูกไหมครับ
ถูกก็เอาเงินดิจิตอลเข้าครม.วันไหนก็จะเห็น
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับไอ้เรื่องการไปกินข้าวตอนแรกทำท่านะครับคิวงานแน่นเอียดแต่ตอนเย็นว่างไม่รู้จะได้เจอกันหรือไม่
ครับ
วันนี้นายกทักษิณก็สารภาพแล้วว่าจะไปเจอกันที่บ้านคุณโยภา
แต่ที่ผมสงสัยคือคุณทักษิณกับคุณเศรษฐาการจะเจอกันไม่น่าจะเป็นเรื่องยากทำไมต้องมาเจอกันให้เราเห็นหรือต้องมาเจอกันแบบให้ทุกคนได้รับทราบแบบนี้
ก็วันที่ไปที่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ย
ครับ
นะครับ ความเป็นจริงนั้นเจอแบบไม่มีคนเห็นก็ได้
อืม
แต่นี่เอารถหลวงไปใช้
อืม
วันนั้นต้องไปในฐานะนายกได้อย่างเดียวนะติดคุกนะครับนายกส่วนท้องถิ่นเอารถหลวงไปใช้ส่วนตัวนี่ติดคุกกันนาวนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาคดีทุจริตมีถมเถเปิดกระจกให้เห็นออกมาก็สัมภาษณ์อีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้ก็มีคนตั้งคำถามว่าเอาถ้าวันนี้จะไปพบที่บ้านจันทร์สองล่าอีกมันจะไม่แปลกหนักกว่าที่ไปพบที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่านี่นะครับหลากหลายเรื่องราวมันไม่ได้เกี่ยวข้องระหว่างเฉพาะตัวนายกทักษิณกับนายกเศรษฐา
ครับ
มันก็เกี่ยวกับคู่ที่ดิวที่ผ่านมาด้วยผมว่า น่าสนใจเรื่องราวถัดจากนี้ไปเพราะการเบี้ยวดิวมันยังไม่เกิดในขณะนี้นะ
ครับ
ถ้าจะเบี้ยวนักการเมืองเขาจะเบี้ยวกันในวินาทีสุดท้ายเหมือนกับวันที่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
10 นาทีเท่านั้น
ครับ
11 โมงของวันที่22 สิงหานะครับชนิดที่พลเอกประวิตรยังกลับบ้านแทบจะหลงบ้านกันเลยนะ
ครับคือถ้าจะมันเปลี่ยนวินาทีสุดท้ายอยู่แล้ว
วินาทีสุดท้ายการเมือง
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เขาจะไม่หักกันเป็นเดือนๆนะครับเขาจะเอาวินาทีสุดท้ายนะครับขณะนี้ยังไม่หัก
ครับ ครับ
แต่ว่าดูวินาทีสุดท้ายจะหักกันหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูอาจารย์คิดเห็นยังไงฮะอะไรมันอยู่เบื้องหลังหรือนัยยะทางการเมืองหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงครับ
คือคุณทักษิณกับคุณเศรษฐาเนี่ย <coughs> ที่เจอกันสองครั้ง อันนั้นเนี่ยก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่า อิทธิพลของคุณทักษิณเนี่ยที่มีต่อรัฐบาลเนี่ยสูงอย่างยิ่งนะครับแล้วก็คงจะเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องดีลที่คุณจตุพรพูดเนี่ยคือผมเองก็ไม่มีข้อมูลแต่ว่าลองวิเคราะห์ดูว่า แผนจะเป็นยังไงนะ คือประเด็นก็คือว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัว คุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันจะส่งผลดีกับกลุ่มเครือข่ายอำนาจเก่ายังไง นะแล้วก็จะส่งผลเสีย หรือว่าผลดีต่อ พรรคเพื่อไทยแล้วก็ทางคุณทักษิณยังไง คือผมคิดว่าในขณะนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย การเปลี่ยนแปลงตัวนายกจะเอาคุณเศรษฐามาเป็นคุณอนุทินหรือว่าคุณพีรพันธ์ มันไม่ได้มีความแตกต่างกัน
ครับ
ในแง่ที่ เอื้อประโยชน์ต่อ กลุ่มอำนาจเก่านะ ก็คือหมายความว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ของสมการของกลุ่มอำนาจเก่าไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในแง่นี้ ไม่มีความแตกต่างกันเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเอา คุณอนุทินหรือว่าคุณพีรพันธ์เข้ามา หรือแม้กระทั่งจะเป็นคุณแพทองธารก็ตามเนี่ย ถ้าเอาคุณแพทองธารมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนตัวสลับกันไปภายใน
ครับ
เพื่อไทยนะอันนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะแค่เปลี่ยนลุคของพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าเปลี่ยนเอาคุณอนุทินหรือว่าพีรพันธ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาความชอบธรรมต่อรัฐบาลใหม่ มากขึ้น เพราะว่าพรรคที่เสียงน้อยเนี่ย35 เสียงของรวมไทยสร้างชาติ หรือ70เสียงของภูมิใจไทย นะแล้วก็ยิ่งกว่านั้นภูมิใจไทยก็มีชนักติดหลังอยู่เลขาธิการก็ยังโดนเรื่องที่ปปช.อยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นความชอบธรรมของรัฐบาลเนี่ยก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีก
อืม
แล้วก็จะเป็นผลเสียมากกว่าต่อกลุ่มอำนาจเก่า
ครับ
นะแต่ว่าเขาอาจจะไม่แคร์ก็ได้นะ
ครับ
แต่ว่าในแง่ของความรู้สึกของประชาชนแน่นอนว่าอันนี้มันก็ยิ่งสะท้อน ถึง ความกระหายอำนาจของกลุ่มอำนาจเก่าแล้วกันนะที่จะต้องการรวบประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เพื่อไทยเองถ้าปล่อยให้ ภูมิใจไทยหรือว่ารวมไทยสร้างชาติมาเพื่อไทยเนี่ยจบเลยนะ ก็จะถูกตั้งคำถามจากผู้สนับสนุนเอ้าคุณมีตั้ง140กว่าเสียงแล้วคุณปล่อยให้
อืม
พรรคที่มีเสียงน้อยกว่า
ขึ้นมาเป็นนายกแทน
ขึ้นมาเป็นนายกได้ยังไง
ครับ
อนาคตทางการเมืองของเพื่อไทยซึ่งตอนนี้ก็แย่อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าทำแบบนี้อีกมันก็ยิ่งแย่หนักไปอีก
อืมอืม
และส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ
เพราะการตัดสินครั้งนี้เนี่ย ก็ เป็นการตัดสินถ้าจะมีการเปลี่ยนนายกเป็นการตัดสินใจที่สุ่มเสี่ยงและก็ก่อให้เกิดผลเสีย ต่อกลุ่มเครือข่ายอำนาจทั้งหมด
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นที่กลุ่มเครือข่ายอำนาจกังวลคืออะไรตะกี้ก็คุยนอกรอบกับคุณจตุพรอยู่ ประเด็นที่กลุ่มเครือข่ายอำนาจเก่ากลัวเนี่ยก็คือกลัวว่าเพื่อไทยจะหักหลัง
อืม
ไปจับมือกับก้าวไกล
อืม
นะนั่นก็คือสิ่งที่เขากลัวนะแต่ว่าถึงกลัวแบบนี้เนี่ยถึงเปลี่ยนนายก มันก็ ไม่สามารถขจัดความกลัวได้มันก็ยิ่งทำให้เพื่อไทยเนี่ยมีแรงจูงใจที่อยากจะไปจับมือกับก้าวไกลขึ้นไปอีก
ยิ่งจะกลายเป็นดีดเข้าไปหรือเปล่า
ใช่ พอบีบเขาอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปจับมืออีกนะ
ครับ อืมอืม
ก็อาจจะมีแง่มุมใน ลักษณะนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เพื่อไทยเองเนี่ยก็จะต้อง ถ้าหากว่า ในการเจรจา ที่จะทำให้กลุ่มอำนาจเก่าเขามีความมั่นใจ ก็จะต้องไปพูดคุยหรือว่าไปดีลอะไรกันก็แล้วแต่นะว่าจะไม่จับมือกับก้าวไกลแน่ๆนะ
ครับ อืม
อันนั้นก็คงจะอาจจะเกิดขึ้นนะ
คือมันก็ต้องไปสร้างความมั่นใจ
ก็ต้องไปสร้างหลักประกัน
ทางอื่น
อาจจะไปสร้างหลักประกัน
ครับ
ว่าคุณไม่หักหลังนะคุณหักหลังก้าวไกลมาแล้วครั้งหนึ่งคุณอย่ามาหักหลังผมอีก
อืม
แต่ก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
ไม่รู้ว่าจะ สุดท้ายจะออกมายังไงคุณจตุพรมองยังไงถ้าสมมุติว่าในกรณีที่คุณเศรษฐาไม่ได้ไปต่อละไม่รู้ละก่อนสงกรานต์ไหมหรือยังไงไหมอย่างที่อาจารย์บอกคุณอนุทินไหมพีรพันธ์ไหมหรือคุณอุ๊งอิ๊ง จะเป็นหน้าไหนฮะ
ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง เพราะว่าถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะหนักกว่าคุณเศรษฐา
ครับ
ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าตอนจุดสตาร์ทของคุณอุ๊งอิ๊งนี่คู่คี่กับคุณพิธาเลย
ครับ
แต่ speed ของเธอเนี่ยซึ่งมีพลานุภาพมากนะแต่ว่าการกระทำมันตรงกันข้าม
ครับ
ทำให้ความนิยมเนี่ยต่ำกว่าคุณเศรษฐาตอนรณรงค์หาเสียงเนี่ยคุณเศรษฐานี่ต่ำกว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะคุณเศรษฐานี่ลำดับ4นะพลเอกประยุทธ์ลำดับ3คุณอุ๊งอิ๊งกับคุณพิธาคู่คี่กัน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งหล่นไปลำดับ 4 ลำดับ 3 หาคนที่เหมาะสมยังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองเห็นว่า ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งถูกวางให้เป็นนายกเนี่ย นะครับกลเกมตลาดทางการเมืองที่พรรคเพื่อไทยชำนาญการนั้นจะไม่วางบริบทอย่างนี้การโพสต์หลายๆอย่างเนี่ยมันชี้ได้ชัดว่าไม่ได้เพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนพรรคร่วมที่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย คือวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผิดธรรมชาติ
ครับ
นะครับมันหาเหตุผลหาความชอบธรรมอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะว่าที่มาเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล ที่สวจากคณะผู้ยึดอำนาจนะครับอยู่ดีมาโหวตให้กับนะครับพรรคการเมืองที่ตัวเองยึดอำนาจ
ครับ
นะครับพรรคร่วมรัฐบาลของคณะยึดอำนาจที่พรรคเพื่อไทยตราหน้าไว้ว่าเป็นพวกเผด็จการไม่มีวันจะจับมือโดยเด็ดขาดก็มาจับมือกันเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เหลืออะไร นะครับไม่มีคำว่าศักดิ์ศรีไม่มีคำว่าความชอบธรรมประชาธิปไตยอะไรพูดอีกไม่ได้อีกต่อไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะไปให้พรรคลำดับรองไปก็ไม่กระทบอะไรมากกว่านี้เพราะว่าอยู่ที่จุดที่ต่ำสุดอยู่แล้ว ในอดีตเนี่ยนะครับตอนที่พรรคเพื่อไทยครั้งแรกเนี่ยนะครับหลังจากพลังประชาชนถูกยุบผมก็เป็นสสอยู่ มติของพรรคเนี่ยให้ไปโหวตให้พลตำรวจประชาพรหมนอก พรรคเพื่อแผ่นดินมีอยู่9ที่นั่งเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับวันนี้พรรคพวกนี้เกินกว่า9แน่ๆครับยังไปโหวตให้เลยแต่ว่าแพ้ นะครับมาวันนี้เนี่ยนะครับผมว่า เราเอาหลักรัฐศาสตร์หลักธรรมาภิบาลหลักความชอบธรรมใดๆไปจับไม่ได้อีกต่อไปนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อตกลงไม่มีนะครับหาความดีไม่พบที่จะมาอธิบายความชอบธรรมใดๆเพราะฉะนั้นที่
ครับ
นะครับสิ่งที่จะเกิดต่อไปนั้นคือว่าตกลงไว้อย่างไร มันก็ไปตามนั้นเบี้ยวข้อตกลงก็จะต้องเจออะไร
คือกลายเป็นว่าตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไปหมดเลย
ถูกต้องเป็นอย่างไง
ถูกไหมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ไปหมดเลยนะเดี๋ยวต้องจับตาดูครับอย่างใกล้ชิดที่สุดก็คืออาจจะเป็นเย็นนี้ว่านายกเศรษฐากับอดีตนายกทักษิณเจอกันมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงออกมาแล้วก็จับตาดูกันต่ออย่างที่คุณจตุพรบอกมีอีกหลายด่านซึ่งมันก็งวดเข้ามาเรื่อยๆคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อขอหยิบเอาประเด็นเรื่องของกกต.ยื่นยุบพรรคก้าวไกลมาคุยกันต่อว่าเอ๊ะมันยังมีทางรอดไหมเพราะว่าหลายคนรอลุ้นว่าสุดท้ายแล้วก้าวไกลจะโดนยุบหรือเปล่าพักครู่เดียวกลับมาคุยกันต่อครับ